คนวันศุกร์ก่อนอื่นรับคำทำนายให้พิมพ์คำว่าสลับคู่ค่ะ ความรักโดดเด่นเป็นพิเศษนะ ในคลิปนี้จะแบ่งเป็นเคสของคนโสดนะคะทุกสถานะเลยนะ คนโสดจะได้เจอคนที่เรารู้สึกว่าคุ้นเคยกัน คุยกันถูกคออาจจะมีหน้าที่การงานนะคะ อาชีพที่แตกต่างกับเรานะคะ ไม่ไม่ได้มีโอกาสมาใกล้ชิดกันมากนัก หรือแม้กระทั่งเป็นอาชีพสายเดียวกันนะ แต่ background ทางครอบครัวแล้วก็ความคิดเนี่ยอาจจะมีบางอย่างที่ ไม่น่าจะโคจรมาพบกันได้นะ หรือจะเรียกได้ว่าคนวันศุกร์เนี่ย ถ้าเห็นผ่านๆเนี่ยก็ก็คงไม่ได้เลือกคนคนนี้ตั้งใจตั้งแต่แรกว่า อืม อยากได้แฟนแบบนี้ละกัน แต่ว่าพอรู้จักพูดคุยกันแล้วเนี่ย ก็เปิดใจมากขึ้นอาจจะด้วยอายุนะคะ หรือว่าโตแล้วเราก็ลดสเปคนะ ก็ขอให้คนที่คุยกันรู้เรื่องนะคะ แต่ทีเนี้ยปัญหาของความสัมพันธ์น่ะ มันอาจจะไปอยู่ที่คนอื่น เช่นครอบครัวของเราเพื่อนฝูงของเรานะคะ ไม่เห็นด้วยหรืออาจจะเป็นเพื่อนฝูงและครอบครัวของเขานะคะ ซึ่งตรงประเด็นเนี้ยมันก็ต้องดูยาวๆเนาะ แต่ความสัมพันธ์ก็มีโอกาสพัฒนานะคะสำหรับคนโสดนะ ทีนี้ เคสของคนที่มีคู่มีแฟนแล้วอ่ะต้องระวังนะคะ คือมันจะเป็น มันจะเป็นการนอกใจอ่ะ อืม มันจะเป็นการนอกใจ คืออาจจะไม่ได้นอกกาย แต่มันเป็นการนอกใจนะ ซึ่งมันเหมือนกับ อาจารย์ไม่แน่ใจมันจะเป็นฝั่งของคนวันศุกร์เอง หรือว่าคนที่บุคคลที่สามที่เข้ามานะ ที่พยายามจะ balance อะ ตรงนี้เราเห็นชัดมากเลยว่า มีเจ้าของแล้ว อาจจะทั้งคู่ด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็เป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน โดยที่พยายามจะ balance โดยการเก็บเธอไว้สองคนนะ อ่า สมมุติคนวันวันศุกร์มีเจ้าของแล้ว คือไม่ได้อยากเลิกกับคู่ ไม่ได้อยากเลิกกับกับคนของตัวเองนะคะ แต่ก็อยากจะเก็บบุคคลที่สามเนี่ยไว้ในชีวิตนะ ซึ่ง ในความเป็นจริงแล้ว ถ้ารู้รีบถอนตัวให้เร็วที่สุดนะคะนะ แต่ตอนนี้ที่ดูอยู่คิดว่ายังถอนตัวไม่ได้นะ แต่คือสุดท้ายแล้วมันมีโอกาสสูงมากเลยว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้สุดท้ายมันจะต้องโบยบินแยกแยกกันไปนะคะ ต่างคนต่างไป ดังนั้นต้องพิจารณาว่าตอนนี้ทุกทุกครั้งที่เราพบพบปะกันเนี่ยพูดคุยมีความรู้สึกว่า ตัดกันไม่ขาดเนี่ย เพราะว่ามันมีในเรื่องของ เบเนฟิต ผลประโยชน์นะ อาจจะมีการ พูดไม่หมด มีการโกหก มีการหลอกนะคะ ซึ่งไพ่ก็ค่อนข้างแบบชัดเจนมากนะว่ามันมีเรื่องของเงินเงินทองทองนะ ที่อาจจะต้องช่วยเหลืออุปถัมภ์มากน้อยก็ตามนะคะ ทั้งที่เต็มใจ จะให้รู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกก็ตาม หรือว่า เขามาบอกว่าแม่ป่วยหรืออะไรก็ตามนะคะ ก็อยู่ที่ตัวคุณนะ มัน มันเป็นความรักสลับขั้วที่มันไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนนะคะ อาจารย์ก็แนะนำว่าคือสุดท้ายเนี่ย มันต้องแยกย้ายอย่าไปเสียเวลากับตรงนี้มากนะคะ ในเมื่อถ้าเกิดคุณมีเจ้าของอยู่แล้ว หรือเขาคนนั้นก็มีเจ้าของอยู่แล้วด้วย ยิ่งนานไปนะ มันก็ไม่ดีนะคะ ผิดศีลด้วย แล้วสุดท้ายเนี่ยคนที่เสียใจมากที่สุดก็คือคนที่เขารักคุณนะ คนที่เขาทุ่มเทกับคุณมาตลอด บางคู่เนี่ย เสียไปนิดเดียวนะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปแก้ได้นะคะ มารู้อีกทีก็สายเสียแล้ว อันนี้ก็ถือว่า เตือนแล้วก็ให้สติขอให้คุณโชคดีค่ะ